กับเรียนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับกับ มิสเตอร์ พี เค นะครับ ซึ่งแต่ละวันนั้นนะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับ ไอ ซี ที หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยนะครับ
Okay. Yeah.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ใช้โปรแกรม No Copy ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขวงทางหลวงบึงกาฬหรือว่าหน่วยของหมวดก็ดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ในเรื่องของฐานข้อมูลที่ทางกรมทางหลวงได้ทำการอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลายๆหมวดก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การใช้โปรแกรมตัวนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาท่านทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ตัวที่ อัปเดตล่าสุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาที่ เว็บของแขวงทางหลวงบึงกาฬนะครับ คือตัวนี้นะครับ หรือท่านผู้ชมจะเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า แขวงทางหลวงบึงกาฬก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวิธีการเข้าเข้ายังไงนะครับ เน็ตอาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ อ่าก็ google ดอท คอม ธรรมดานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า แขวงทางหลวงบึงกาฬนะครับ โอเคนะครับ เมื่อพิมพ์คำว่าแขวงทางหลวงบึงกาฬเสร็จแล้วนะครับ ก็กด enter ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยก็จะเป็นเว็บไซต์ของแขวงทางหลวงบึงกาฬก็คือ หน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำการเปิดขึ้นมาแรกๆนะครับ นี่นะครับก็คือคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ทีนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับ เลื่อนลงมา ใต้ ข้างล่างสุดของหน้าเว็บนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคำว่าระบบงานนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะพ่วงต่อไปยังตัว ระบบงานของกรมนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับตัวของเว็บไซต์กรมนะครับ ก็คลิกที่คำว่าระบบงานนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการคลิกคำว่าระบบงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะเป็น ตัวระบบงานของกรมทางหลวงทั้งหมดนะครับ ให้เราเลือก เลื่อนสกอร์เมาส์ลงมานะครับ ให้มันเลือกที่ระบบยกเลิกสำเนานะครับ ครับเมื่อทำการคลิกที่ระบบยกเลิกสำเนาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดโปรแกรมของ No Copy ซึ่งตัวดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวเอ้ยสี่ตัวนะครับ ก็คือจะมีตัวนี้ นะครับ Smart Card Library หกสิบสี่ มาแล้วค่ะนะครับ กรุณาดาวน์โหลดก่อน Library เดิมหมดอายุนะครับ ให้เราดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการคลิกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่าเมื่อทำการคลิกดาวน์โหลดนะครับ ทุกท่านอาจจะดาวน์โหลดต่างกันนะครับ ถ้าเป็น Chrome เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือตัวตัวล่าสุดของอ่าเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นท่านไหนที่ใช้ Firefox นะครับ ตัวมันก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวโหลดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตัวแรกเราดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ เราจะดาวน์โหลดไอ้พวกนี้เข้าไปเพื่อจะเป็น การนำเอาความรู้ไปอ่านไป ทำความเข้าใจก็ได้นะครับ นี่ก็ไม่ว่ากัน นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ หรือให้ทุกท่านนะครับ ดูว่า เครื่องของตัวเองนะใช้กี่บิตนะครับ ก็จะมีทั้ง หกสิบสี่ บิต และ สามสิบสอง บิตนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดออกมาเลยนะครับ เหมือนกันครับ ก็คลิกคำว่าคลิกที่ไอคอนตัวนี้นะครับ ไม่ใช่คำว่าครับ คลิกที่ไอคอนตัวนี้นะครับ อ่าคลิกทั้งสองตัวเลยนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเครื่องของเราจะใช้ สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิตเนี่ยโหลดมาทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ ก็คืออ่า Net Framework ตัวล่าสุดนะครับ ก็ โหลดไปเลย ครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดคู่มือหรือว่าคู่มือการใช้งานหรือแผ่นพับเกี่ยวข้องกับอ่า ตัวแผ่น No Copy อะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดออกไปได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีการดาวน์โหลดของอ่าโปรแกรม No Copy หรือระบบยกเลิกสำเนาของกรมทางหลวง ที่ตอนนี้ที่ยังมีปัญหานะครับ ท่านไหนที่ ใช้งานไม่ได้ อย่างเช่นว่า ดับเบิลคลิกไปแล้วนะครับ เกิดคำบอกว่า ไม่สามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้นะครับ เนี่ยก็คือ ระบบของกรมทางหลวงนะครับ ได้ทำการอัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุด ซึ่งทำให้ฐานข้อมูลนั้นก็ทำการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จึงทำให้ ระบบนั้นไม่สามารถที่จะอัปเกรดหรือว่า ติดต่อกับตัวฐานข้อมูลเดิมได้นะครับ เราก็ต้องมาทำการดาวน์โหลดพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับ แล้วพร้อมกับ นำฐานข้อมูลตัวนั้นไปไปเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา ดังกล่าวที่ผมได้พูดไปนะครับส่วน
ผมพิทยากินนันโทจาก Pk House Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้ามีเคล็ดลับใหม่ๆ ดีๆ ผมก็จะนำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay.
เอาละครับคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพิทยากินลันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ